ค่ะก็สำหรับเกมวันนี้ก็ถือว่าพอใจในการเล่นของตัวเองค่ะ แล้วก็ ต้องยอมรับว่าเขาแข็งแกร่งกว่าจริงๆอะค่ะเขาเป็นมือหนึ่งของโลกค่ะ แล้วเราตีได้กับเขาก็มีการต่อสู้อะค่ะ แต่เราก็ยังต้านความแข็งแกร่งเขาไม่ไหวอะค่ะ
ปอป้อเป็นไงบ้างเกมวันนี้
ค่ะ ก็ถือว่าเล่นอยู่ในฟอร์มค่ะ แล้วก็เราก็แก้เกมเขามาได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่เขาก็แข็งกว่าเราด้วย
ดูแล้วโอกาสเข้ารอบเป็นยังไงบ้าง
นะ
พูดถึงโอกาสเข้ารอบค่ะ
ก็ยัง
ก็ต้องลุ้นให้วันนี้อินเดียชนะเนเธอร์แลนด์ค่ะ แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเล่นกับอินเดีย ถ้าสมมติพรุ่งนี้เราชนะอินเดีย แล้ววันนี้อินเดียชนะเนเธอร์แลนด์ เราก็จะเป็นสามเส้าอะค่ะ ก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งค่ะ ยังมีโอกาสอยู่
ก็ชิงเป็นที่2ของกลุ่มได้
ความมั่นใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากผ่านไป2เกม
ค่ะก็ เราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดดีกว่าค่ะ
ดูแล้วมีแผนรับมือยังไงบ้าง เรื่องเกี่ยวกับการเจอกับอินเดีย
ค่ะก็การเจอกับอินเดียพรุ่งนี้ก็ได้มีการวางแผนนะคะได้ดูศึกษาเกมคู่ต่อสู้เรียบร้อยแล้วว่าเขามีข้อดีข้อเสียตรงไหนนะคะพวกเราสองคนก็จะนำ ข้อมูลเหล่านี้มาเล่นพรุ่งนี้ค่ะ
ฝากอะไรถึงคนไทยครับบ้างครับ
ค่ะก็อยากจะฝากแฟนๆชาวไทยค่ะก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ทั้งป้อแล้วก็เอิร์ธค่ะ นักกีฬาแบบและนักกีฬาแบดมินตันไทยทุกคนค่ะพวกเราทุกคนก็ทำหน้าที่ดีที่สุดค่ะ